ครูแตงจากกวดวิชาฮอมฮักเชียงใหม่นะคะ วันนี้ครูแตงจะมาสอนทุกคนอ่านภาษาอังกฤษเรื่อง Studying abroad คำว่า studying แปลว่าการเรียนการศึกษานะคะ abroad แปลว่าต่างประเทศนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับการศึกษาต่อต่างประเทศ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนไปเลยนะคะอ่ะ Every year ทุกปีนะคะ thousands of students student ก็คือนักเรียนนะคะ thousand เติม s ก็คือหลายพันคนคำว่า thousand แปลว่าพัน เติม s เข้าไปว่าหลายพันนะคะ choose แปลว่าเลือกนะคะ to study abroad เลือกที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ Whether ไม่ว่าจะนะคะ it's for 6 months ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อในช่วง 6 เดือนนะคะนาน 6 เดือน a year หรือว่า 1 ปีนะคะ or หรือ even longer หรืออาจจะเป็นช่วงที่ยาวกว่านั้นนะคะ longer นะนานกว่านั้นนะคะ Many people คนจำนวนมากนะคะ find the experience นะคะ find ตัวนี้แปลว่าพบ ได้พบกับ the experience experience แปลว่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ of studying abroad ประสบการณ์ในการศึกษาต่อต่างประเทศ ในการเรียนต่างประเทศนะคะ very exciting ได้พบว่ามัน exciting แปลว่าน่าตื่นเต้น นะคะ very มากนะคะ ได้พบกับประสบการณ์ที่ตื่นเต้นมากๆ but แต่ also very scary นะคะ also แปลว่าด้วยเหมือนกัน very scary แปลว่า scary แปลว่าน่ากลัวนะคะ แต่ก็ได้เจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวด้วยนะคะ Living in another country นะคะ living แปลว่าการอาศัยอยู่ หรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ การดำเนินชีวิต in another country another แปลว่าอื่นๆ country แปลว่าประเทศนะคะ การอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ will help you จะช่วยคุณนะคะ learn ในการเรียนรู้ a language language แปลว่าภาษานะคะ จะช่วยคุณในการเรียนรู้ภาษา and learn about นะคะ และช่วยในการเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ about another culture คำว่า culture แปลว่า วัฒนธรรมนะคะ อื่น another culture นะคะ You will see the world คุณจะได้เห็นนะคะ the world ก็คือโลกนะคะ in a new way ในมุมมองใหม่ๆนะคะ new way way ตัวนี้จริงๆแปลว่าวิธีการนะคะจะได้เห็นโลกนะคะที่แปลกใหม่นะคะand learn more about yourself และได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ yourself ก็คือตัวของคุณเองมากขึ้นนะคะก็คือจะรู้จักตัวเองมากขึ้นเวลาที่ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะอาจจะได้เรียนรู้ว่าตัวเองนะคะมีความสามารถใหม่ๆนะคะStudying abroad การศึกษาต่อต่างประเทศ is also excellent ยังนะคะ also excellent training นะคะเป็นการ training ก็คือการฝึกฝนที่ excellent ก็คือยอดเยี่ยมที่ดีมากๆนะคะ for the working world สำหรับนะคะ working world working ก็คือการทำงาน world ก็คือโลก ก็คือนะคะเป็นการฝึกฝนที่ดีมากๆนะคะเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในโลกของการทำงานนะคะก็คือประสบการณ์ต่างๆที่ได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเวลาที่ต้องไปใช้ทำงานนะคะ ใครนะคะที่ชอบนะคะคลิปสอนอ่านภาษาอังกฤษแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครูแตงด้วยนะคะ แล้วเรามาอ่านออกเสียงนะคะไปพร้อมๆกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ Every year, thousands of students choose to study abroad, whether it's for 6 months, a year, or even longer. Many people find the experience of studying abroad very exciting, but also very scary. Living in another country will help you learn a language and learn about another culture. You will see the world in a new way and learn more about yourself. Studying abroad is also excellent training for the working world. ใครไม่อยากพลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษนะคะ ดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามครูแตงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ในคลิปสอนอ่านคลิปหน้านะคะ